ตอนแรกเลยนะคะตอนแรกเลยเนี่ยสวนเนี้ยทุเรียนอ่ะมันเป็น
ใช่ครับ
ถ้าถ้าภาษาเราเขาเรียกว่าโรคเนาะทุเรียนมันเป็นโรคคือมันตามง่ามกิ่งอ่ะมันมีน้ำไหลน้ำไหลมาแล้วใบมันก็จะหงิกจะงอใบจะไม่สวยเลยมันจะงอแบบ เหมือนขาดอะไรเยอะแยะเหมือนขาดธาตุสังกะสีนะอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งน้ำเยิ้มตามง่ามกิ่งสองใบหงิกงอ
ครับ
สามไม่แตกยอดถึงแตกยอดมาก็หงิกเออมันมันมันบอกไม่ถูกอ่ะ
ครับ
แล้วก็โคนก็ต้นทุเรียน จะตายหรือไม่ตายจะอยู่หรือไม่อยู่อะไรนี่แหละอืม
อืม
ก็อาจารย์โรจน์แนะนำให้ใช้วัตถุเนี่ยพวกเนี้ยจะ
อ๋อ พวก
กิ่งไม้ใช่ใช่
เศษใบไม้กิ่งไม้ใช่ไหม
เฉดใบไม้พวกเนี้ยอาจารย์โรจน์จะแนะนำให้มาเอาไว้ที่โคนอ่าเพื่อที่จะเป็นอินทรีย์วัตถุ
อืม ครับ
แล้วรากทุเรียนก็จะออกมาหากินและเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรปุ๋ยมันก็ไม่ไหลไปไหน
อืม
เวลาฝนตกมามันก็จะอยู่ในบริเวณนี้ซึ่ง
ครับ
มันดีมากเลยแล้วมันทำให้รากทุเรียนอะไรเงี้ยมันเดินหากินง่ายเปิดดูบ่อยเหมือนกันเออ
เออดูใบมีรากขึ้นใช่ไหม
เปิดดูจะมีดินมันมันซุยอ่ะมันซุยมันมัน มันมันเป็นลักษณะเนี้ยจ้ะมันเป็นดินซุยอย่างเงี้ยจ้ะใช่ค่ะแล้วมันทำให้ทุเรียนแบบหากินง่าย
อืม อ๋อ
ดูจากการแตกยอด จ้ะดูจากการแตกแตกยอดใบทุเรียนเรามันแตกยอดขึ้นเดี๋ยวคอยดูนะ
อืม
เนี่ยใบนี้ใบที่สองจ้ะ
โอ้โห
จ้ะ หกสิบลูกใบที่สอง
ใบใหญ่เท่ามือนะครับเนี่ย
จ้ะซึ่งใบใบเขาจะใหญ่มากเลยเขาไม่โทรมไม่อะไรเลยจ้ะจากที่เคยเป็นโรคอ่ะไม่ต้องอะไรมากมายเลยเนี่ยตามง่ามกิ่งอ่ะตามอย่างเงี้ยไหลเยิ้มอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันไหลมันแตกมันก็ไหล
อืม
ตอนนี้มัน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 ไม่ไหลมันแห้งอ่ะอาจารย์
แห้งสนิทแล้วใช่ไหมครับ
ใช่คือนี่แหละคือป้านวลแบบเปิดใจยอมยอมรับว่าเออของอาจารย์โรจน์ที่แนะนำมามีแต่สิ่งดีๆ จากที่เคยเห็นไม่รอยเนี่ย
อ
เมื่อืก่อนเนี่ยเนี่ย
ม
แต่นี่แห้งแก้งมีน้ำที่ไหนไม่มีจ้ะ ป้าเนี่ยบอกตรงนะไม่มีคำไหนที่จะบรรยายแล้วมีแต่คำขอบคุณก็ดีใจแบบมันมันมีคือพูดง่ายแบบตั้งแต่รู้จักอาจารย์โรจน์มาเนี่ย
ครับครับ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในในครอบครัวป้าเพราะว่า
อืม
ทุเรียนป้าจะตายไม่ตายก็ฟื้นได้สวยงามก็เพราะยาอาจารย์โรจน์นี่แหละ
อืมฟื้นได้เนาะ ครับ
พอถึงเวลาฉีดยาก็ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ตั้งแต่เริ่มแตกยอดใบอ่อนมา
อืม
อย่าให้เกินห้าวันนะป้านวลซึ่ง
ครับ
ถ้าถามเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าสิบวันก็ได้อะไรเงี้ย
สิบวันใช่ไหม
ว่าถ้าเราทำตามเขาสิบวันพอดีใบไปหมดแล้วแมลงเขาเขามาเยือนค่ะ
อ๋อ อ๋อ
พวกเพี้ยไฟเอ่ย
<laughs> ครับ
หนอนเอ่ยพวกเนี้ยถามหน่อยเขาก็ไม่อยู่แล้วเขาก็เอาไปหมดแล้วค่ะพอถึงสิบวันก็พอดีแต่อาจารย์โรจน์บอกว่าถ้าแตกใบอ่อนนะสี่ถึงห้าวันกำลังสวย
อืม พอดี อ๋อก็คือซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ใช่
อืม
สี่ถึงห้าวันเนี่ยกำลังสวยเลยรับรอง อยู่กับเราแน่นอนใบใบสวยๆแต่
อยู่กับเราแน่นอน
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตามนี้เขาก็ไม่อยู่กับเราหรอกเพราะว่าตัวแมลงเขาจะเก่งไง
อืม <chuckles>
อืม
อืม
เขาจะเก่งมากเลยหนอนพวกนี้เก่งมากเขาจะเก่งกว่าเราเราสู้เขาไม่ได้แล้ว <laughs> ปรับสภาพน้ำพวกป้าก็ไม่รู้เรื่องนะอาจารย์
ครับ อืม
ครับ
โรจน์เป็นคนแนะนำมาเออว่าแนะนำตัวนี้ตัวนี้มาก็ตอนที่ยังไม่ปรับฉีดเท่าไหร่แมลงก็ไม่อยู่
อ๋อ
ห้าวันก่อนแล้วอะไรก่อนแล้วเอ๊ะทำยังไงดีนะอาจารย์โรจน์แนะนำให้ปรับสภาพน้ำเอาน้ำไปให้อาจารย์วัดเนาะตอนนั้น
ครับ ครับ ครับครับ
วัดว่าเออน้ำฉีดยาทุเรียนใช้ตัวนี้นะเออรดน้ำทุเรียนใช้ตัวนี้นะ
อ๋อ ครับ
พออาจารย์วัดได้มาได้ค่าน้ำมาแล้วก็ให้มาปรับน้ำเอ่อเท่านี้เท่านี้เท่านี้เออเราก็ทำตามอาจารย์โอ้โหทีเดียวเอง
เอาทีเดียวอยู่เลย <laughs>
อยู่เลยไม่ไม่ต้องเบิ้ลสองไงครั้ง
อืม
อ๋อ
เดียวจบรู้เรื่องจ้ะ
ครับเปลี่ยนเห็นผลตั้งแต่ครั้ง
อืม
เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยอาจารย์จริงๆเรื่องปรับสภาพน้ำเนี่ยอันนี้คือว่าเห็นผลยังไงพอเราฉีดเข้าไปเอาแมลงอยู่เห็นไหม
แรกเนาะอ๋อครับ อืม
อ๋อไม่มีร่องรอยแห่งการทำลายใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห
ไม่มีหนอนเจาะไม่มีแมลงอันนี้คือการผสม
เพลี้ยจักจั่นไรดงไรแดงไม่มีเลยนะ
ปรับสภาพน้ำ
อืม
ก่อนก่อนที่เราจะมาผสมยาฉีดเราปรับแล้วเรามาฉีดเนี่ยได้ผลอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเราไม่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 ปรับนะเหมือนเมื่อก่อนนู้นน่ะอาจารย์มันก็จะเป็นรูมั่งมันจะเป็นบิดเบี้ยวมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ ครับ
สารพัดที่จะเจอแต่ตอนนี้ป้าไม่กังวลแล้ว
ครับ
สบายมากจ้ะ
อืม
เออ
เอาอยู่ละ
ใช่เอาอยู่เอาอยู่จ้ะเอาอยู่
ครับ
คืออาจารย์แนะนำมีแต่สิ่งดีๆอ่ะไม่ไม่
อืม
<laughs>
ไม่มีว่าว่าแนะนำมาแล้วทำให้เราเสียเลยนะอาจารย์จริงๆนะ
ครับผม
อาจารย์แนะนำมาดีมากเลย
อืม
โดยเฉพาะแฟนนะคุณลุงนะ
อ๋อคือเลย
ชอบชอบจริงๆนะชอบ
อ๋อแล้ว
อืม
ดู
ติดตามตลอด
โอ้
คือ
อืม
คลิปตลอดเนี่ย
เนี่ย
ป้ากับลุงเล่นโทรศัพท์ไม่ไม่เก่งนะอาศัยว่าเปิดดูแบบดูดูดูเออดูแล้วก็นั่งยิ้มไปมีมีความสุขไป
<chuckles> ครับ อืม ครับ
อืม
นี่นี่สิ่งที่ที่ได้รับ
ครับ
อ่า
อืมโอ้
แล้วก็จะอยู่กับอาจารย์โรจน์ตลอดไปจ้ะ
โอ้
อืม
ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพราะว่า
โห
อ่ะ
ขอบคุณมาก
จ้ะ
ขอบคุณ
ครับ
จริงๆเพราะว่ายาเขาดีจริงๆจ้ะ
มากครับ
ครับ
อืมดีขึ้นเยอะ
เอ่อตอนนั้นมันเป็นไอ้ราใบจุดเนาะเดี๋ยว
อืม
นี่ไม่ค่อยเป็นนั่น
เด็ดมาเลยนี่ไม่ไม่เสียดายหรอกจ้ะ
อ๋อเป็นจุดสาหร่ายนะครับ
ถามว่าตาเป็นอะไรเนี่ยตาบอกมันเป็นธรรมชาติมันมันเป็นทุกสวนแหละ
อืม
มันใช่เหรอบอกโอ้โหก็เลยบอกทำไมเป็นอย่างนี้ก็งงอืมเอาไปเอามาอ๋อต้องใช้ด่างทับทิม
นะครับ
เอ่อหรือไม่ก็เออ
ไอตัว copper ใช่ไหม
เออตัว copper อันนั้นแหละเออของซาโน่นะเออดีมากเลย
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาเห็นไหมใบโอ้ยสวยเห็นไหม
อืม
สวยจากเนี่ยดูนะ
จะเป็นสนิมใช่ไหมครับ
ใช่ราสนิมกับไม่มีเลย
เอ้ยเป็นจุดสาหร่ายใช่ไหมครับ
จ้ะจุดสลายไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้จ้ะ
สะอาดแล้วอ๋อ
จ้ะสะอาดแล้วจ้ะไม่ไม่เหมือนเดิม
คือปัญหาหลักๆเลยก็คือขาดน้ำ
อืม
นะครับ ขาดน้ำถึงถึงเราลดลดน้ำไปปุ๊บเขาดินดินทรายเนี่ยจะอุ้มน้ำไม่ค่อยอยู่ละ
อ๋อ
ครับ ปัญหาที่สองอ่าจากการที่อุ้มน้ำไม่อยู่แล้วก็ยังเก็บธาตุอาหารอยู่ไม่อยู่เหมือนกัน
ทั้งน้ำทั้งธาตุอาหารเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ เก็บธาตุอาหารไม่อยู่เหมือนกัน
อืม
ก็เอ่อแล้วก็ปัญหาที่สามคือตัวการชะล้าง
อ๋อ
<coughs> การชะล้างง่ายเลย
ครับ
นะครับ จากมาครั้งก่อนเนาะมาครั้งก่อนมาหาป้านวลก็คือปุ๋ยไปกองอยู่ในคลองหมดรอบก่อนนะครับ มันจะมีในเรื่องของใบเหลือง ใบเหลืองที่ว่าเป็นอาการแบบเหมือนใส่ปุ๋ยไม่ทัน
อืม ครับ
อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็ใช้เครื่องมือมาตรวจด้วย มันก็ไม่เหลือจริงๆครับ ไม่ไม่เหลือปุ๋ยให้เขาจริงๆ
อืม
ยิ่งธาตุตัวที่เขาไม่อยู่เลยครับ เขาไม่ไม่คือตรวจทีไรก็ไม่ค่อยเจอก็คือเรื่องของอ่ะหลักๆเลยคือตัวจุลธาตุครับ
อืม
พวกเหล็กนะครับ
อ่า
แมงกานีสสังกะสี
สี
ซึ่งซึ่งตอนแรกก็คือใบเล็กใบหยิกมากนะครับอันนี้ไม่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 ออกเลยนะครับ
อืม อืม
ก็ดังนั้นอย่างที่บอกว่าทางดินเขาเขาน่าจะเก็บไม่อยู่เลยแหละครับ แนะนำว่าก็ต้องต้องหาเพิ่มอินทรีย์วัตถุเยอะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ๆนะครับ เพราะอินทรีย์วัตถุมันจะมันจะเป็นตัวประจุลบอ่ะ
ครับ
มันมันจะดึงดึงปุ๋ยไว้อยู่
เพราะ
ซึ่งมามารอบนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
อืม
ตามโคนอ่าทุกตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเราเราเจอปัญหาว่ามันชะล้างนะครับ มันมันชะล้างได้ได้เร็วเนี่ย เราก็เลยปรับก็เลยให้ให้ป้านวลนะครับ ปรับสูตรในการในในการใส่ปุ๋ยก็คือใส่ทีละน้อยแต่บ่อยครั้ง
ครับ
ใส่
อืม
ครับ
น้อยๆแต่ใส่บ่อย
อ่าใส่น้อยแต่ให้ใส่บ่อย เพราะว่าฝนยิ่งยิ่งตรงพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับอ่าฝนตกค่อนข้างบ่อย
อืม
นะครับฝนตกค่อนข้างบ่อยก็ก็คืออยากให้เขากินได้ได้ได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นอย่างที่บอกว่าทางดินเขาเขาน่าจะเก็บไม่อยู่เลยแหละครับใส่ไปเท่าไหร่ก็น่าจะเก็บไม่อยู่ดังนั้นก็ก็ก็คือต้องต้องปรับเนาะก็คือยังไงเสียตัวพวกจุลธาตุที่อยู่ในรูปของคีเลตนะฮะเรื่องเรื่องของอ่าตัวของเหลวอย่างเงี้ยเราต้องต้องให้ทางใบแล้วแหละ
ครับ อืม ครับ
อย่างที่บอกว่าข้อจำกัดในการในการเจริญเติบโตนะครับของของพืชเนาะมันมันมันก็คือพืชจะเจริญได้เติบโตได้ดีได้ได้ดีที่สุด
อืม
นะครับ
ครับ
จะมีค่าเท่ากับธาตุที่เขามีน้อยที่สุด
อืม
นั่นเองนะครับ เราก็ต้องพิจารณาดูอย่างบางต้นก็ขาดซิงค์นะครับ บางต้นขาดเหล็ก
อืม
ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
ๆจ้ะ
เนื่องเนื่องจากใส่พวกอินทรีย์วัตถุแล้วนะครับ
จ้ะ
ครับ
ก็เริ่มเห็นเห็นชัดเจนแล้วแหละ เพราะ
จ้ะ
เอาเครื่องอ่าวัดพวกไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ ก็ก็เห็นว่าโอเค มันมีขึ้นมากกว่าเดิมอ่าขึ้นประมาณเกือบเกือบสิบเท่าเลย
โอ้โห
โอ้โฮดีใจจังเลย
นะครับเกือบเกือบสิบเท่าครับ
อืม
อ่าค่าที่เหมาะสมนะครับสำหรับพืชก็คือตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง
อ
นะครับ จืนถึง
ม
ศูนย์จุดห้า แต่
อันนี้คือศูนย์จุดสามห้า
ใช่ใช่
ก็คือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ
ครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าใส่ให้ให้ให้ป้านวลใส่น้อยๆ
ใช่
นะครับ
อืม
ใส่บ่อยๆจ้ะ
แต่ถ้าเราใส่เยอะเนี่ยมันก็จะเกินละเป็นศูนย์จุดหก ศูนย์ จุดอะไรไปอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ
อ่าแล้วก็แต่ว่ามันแตกที่ผมบอกว่าสามเท่าหมายถึงว่ารอบที่แล้วเอาเอาเครื่องตัวนี้แหละมา
จ้ะ
มันไม่ใช่ ศูนย์จุดสาม นะ มัน ศูนย์จุดศูนย์สาม
ใช่ๆ
อืม อืม
ศูนย์จุดศูนย์สาม เออมันก็เลยตอนเนี้ยปุ๋ยมันมันอยู่ไงนะครับศูนย์จุดสาม
อืม จ้ะ
อย่างเงี้ยมันก็เพิ่มขึ้นสิบเท่า
จ้ะ
อืม
นะครับ
นี่ครับ
เออ
ความดีของอินทรีย์วัตถุนะครับผม
ใช่ครับ
นี่นะ
คือคือเราต้องต้องต้องปรับทางดินทางดินให้เขาดินดินเขาอ่ามีอินทรีย์วัตถุเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อจะช่วยในการอ่าในการ กักเก็บนะครับก็คือดูดดูดตัวปุ๋ยไว้อยู่นะครับให้ให้คงอยู่ที่ที่ดินให้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ
อืม ครับ อืม
นะครับเพื่อเราแบบไม่สูญเปล่าเนาะในการใส่ใส่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปปุ๊บเนี่ยใส่ปุ๊บเดี๋ยวน้ำก็เอาไปใส่ปุ๊บเดี๋ยวน้ำเอาไปมันก็มันก็เกิดความสูญเปล่านะครับ
อืม
ดูแล้วบอกป้านวลปรับเลยสิบวัน
อืม
<laughs> ปรับสิบวันใส่แต่ใส่ให้ใส่น้อยๆครับให้ให้เขากินได้ต่อเนื่องนะครับมันจะได้ไม่ไม่เกิดการชะงักในการเจริญเติบโตอย่างเงี้ยครับ
ใส่น้อยๆนะ อืม อืม
เพราะดินตรงนี้น้ำผ่านนะครับตรงนี้เป็นเป็น
อืม
ใช่ใช่
พื้นถนนถ้าเราดูนะครับพื้นถนนเขา
ใช่ไหม
ใช่
จะเขาจะสูงแล้วก็น้ำผ่านนะครับมีโอกาสน้ำผ่านเยอะ
ไปสวนยาง
ครับไปไปที่สวนยางไปที่ท้ายคลอง
อืม อืม
<laughs> ครับธาตุอาหารอยู่อยู่ท้ายท้ายค่อนข้างเยอะครับ
อืม อ๋อ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีสู่
อืม
เอ้ย แบบพวกอินทรีย์วัตถุพวก
ใช่เริ่มเริ่มเริ่มมีอยู่บนบนบนโคกเขาบ้าง
เราเริ่มจับแล้วตอนนี้
นะครับเริ่มเริ่มจับได้แล้วนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับก็
อืม
ดูจากสภาพใบเนาะวันวันที่เรามาวันแรกเนาะ <laughs> ใบก็เล็กๆคือโอ้
อืม
ก็อดเป็นห่วงอยู่เหมือนกันแต่ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับต้องให้กำลังใจกัน
ครับ อืม
แต่ที่แน่ๆคือที่ฝังใจคือสามเกลอนะเออ
ครับ
พอฉีดเข้าไปปุ๊บ มันมันแห้งไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับตัวนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม
มันก็จะแห้งแห้งไปเรื่อยๆผลสุดท้ายไอ้เรื่องเยิ้มน้ำไหลเยิ้มตามง่ามกิ่งก็หมดไป
ครับ อ๋อ
อ่าแล้วทีนี้จากใบทุเรียนที่เคยเล็กมันก็ใหญ่ขึ้นเออเมื่อก่อนใบเล็กนิดเดียวออกออกมาใบใบเล็กถึงมันจะไม่หงิกงอใบมันก็เล็กแต่พอหลังจากฉีดไปแล้วหรือทำไปแล้วเนี่ย
ครับ
ตามที่อาจารย์โรจน์บอกใบมันก็จะใหญ่ขึ้นเออใบมันใหญ่ขึ้นใบมันไม่ได้เล็กเหมือนเมื่อก่อน
อืม ครับ อืม
ใบมันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ไม่หงิกงอ แล้วมันก็แบบ
อ๋อ
ขยายขยายจาก
ก็จะใหญ่ใช่ไหม
เอ่อขยายจากเดิมๆ
ครับ
เป็นใหญ่ขึ้นแล้วเราก็พอใจเออแล้วต้นไหนที่เคยโทรมก็แตกยอดขึ้นขึ้นมาใหม่แตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วใบมันก็ใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วมันทำให้ ป้ารู้รู้สึกแปลกใจว่าเออ ไม่ยาเขาดีนะตาเนาะบอกถ้ายาเขาไม่ดีจริงอะนะ
<chuckles> ครับ
ทุเรียนเราคงไม่เป็นลักษณะแบบนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยเออ
อืม
อยากให้ดูตัวนี้จ้ะ
อืม
อดีตปัจจุบัน
อืม
เออ ถึงบอกว่ายาอาจารย์โรจน์เขาดีมากๆเลยดีจริงๆจ้ะ
อืม
แล้วไม่ได้เป็นแค่นี้เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะดูนะจ้ะ
อื้อฮือ
โอ้ใหญ่จ้ะ ใบเขาใหญ่ขึ้นเก็บอาหารก็อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเป็นลอนๆเนี่ยเขาเก็บอาหารน่ะจ้ะ
แกนหนึ่งดิใช่ก็
ใช่ เป็นลอน ๆ แล้วเป็นคลื่นแล้วนะ
จ้ะใช่เป็นคลื่นเนี่ยจ้ะเนี่ย
เหมือน ที่ที่ผมเคยอธิบายว่าเหมือนมันเหมือนถังน้ำ
ทั้งนั้นเลยจ้ะเขาเขาเก็บอยู่ น้องกองดูดูใบสิดูเห็นไหม
หลมเลยอะ
แดดแดดนี่แหละชัดเจนดีเห็นไหมดูใบเห็นไหม
ครับ โห
เออ
ใหญ่กว่าตอนแรกเลยใช่ไหมครับใหญ่กว่าตอนแรกเยอะ
ใหญ่กว่าเยอะจ้ะเนี่ยเนี่ยดูจ้ะ
ไปเยอะ
อืม
เนี่ยดูโอ้ยเนี่ยเห็นไหมแตก สวยจ้ะ
โอ้โห
ก็ถึงว่าจะแล้วจะไม่ให้ชม อาจารย์โรจน์ไม่รู้จะชมใครเพราะว่าอาจารย์โรจน์เป็นคนแนะแนะนำอ่ะจ้ะ
ครับ
เนี่ยรอยดำๆเนี่ยรอยรอยน้ำไหลเยิ้มทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋ออันนี้
เนี่ยเป็นรูเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
คือเหลือแค่รอยใช่ไหมตอนนี้ครับ
ใช่มันแค่รอยเนี่ยเป็นรูจ้ะ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นรูเป็นน้ำไหลเยิ้ม
บางอันก็รอยเจาะ ทายาแล้วก็ไม่หาย
อืม
ขูดก็แล้วอะไรก็แล้วจนจะร้องไห้แล้วบอกจะทำยังไงก็ถึงจะหายตามเนี่ยแตกแล้วก็น้ำก็ไหลเยิ้ม
อืม อ๋อ
ตอนนี้หาน้ำไหลไม่เจอจ้ะไม่มีจ้ะที่สวนลุงจิมไม่มีจ้ะ <laughs> สวนสวนลุงจิมเออประเภทที่ว่า
อืม อืม
เอ่อโรคทุเรียนต้นน้ำไหลไม่มีจ้ะ
อืม
มีแต่ต้นแห้งจ้ะ
ดีขึ้นครับ
โดยโดยรวมคือดีจากกว่าเมื่อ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 ก่อนน่ะ
โอ้โห
เมื่อก่อนมันมันเหลืองทั้งแถบเลยอ่ะ
ครับ
ครับ
มันเหลืองแบบซีกนี้มองมาเหลืองหมดหมดเลยไม่ไม่มีเขียวไม่มีไม่มีแบบนี้เลยเออ
อืม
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 แต่พอดูตอนนี้เห็นไหมเนี่ยจากที่เหลืองแล้วมาเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วจะไม่ให้เราทึ่งได้ยังไงเออเราก็ทึ่ง
อืม อ๋อ คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นงี้ทั้งต้นใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อก่อนเป็นสีนี้ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ทั้งต้นเลยเนาะ
ทั้งต้นเลย
อ๋อ
ตอนนี้เป็นแบบนี้จ้ะ
อ๋อ
เนี่ยมันไม่ได้อยู่ห่างกันเลยนะอยู่ใกล้กันเนี่ยเออจ้ะ
ครับอ๋อ
แต่ชุดใบใหม่ออกมานี่โอเคเนาะ
เนี่ย ใช่คือคือมันมันทำให้ป้าแบบรู้สึกประหลาดมากเลยเออต้นไม้นี่ก็แปลกนะ
แปลกนะ
<laughs> อ่ะจริงนะเราจะเดินตามอาจารย์ ทุกนาทีก็ว่าได้เออ
ครับ
ทุกทุกเดือนทุกทุกวันว่าเออแต่ละเดือนแต่ละรอบใส่ยังไงยังไงเพราะว่า
อืม
อยากให้ทุเรียน เอ่อออกมามีลูกดกมีดอกดกคือ
<chuckles> คือดีที่สุดใช่ไหม
พูดง่ายให้ดีที่สุดสำหรับเพราะเราไม่เคยทำเลยเราไม่เป็นเราเราไม่ไม่รู้เรื่องพอเราไม่รู้เรื่องพอมาเจออาจารย์อาจารย์ก็บอกพอบอกมาแนะแนวมาก็ใบก็ดูสินะแบบ
อืม ครับ อืม
มันสวยเออเราก็โอเคนะ
อืม
ใช้ได้เลย
ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะกล้องจะเดินตามอาจารย์โรจน์จะจะไม่ทิ้ง
ครับ อืม
ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่ว่าเออพอเราได้ดีเราจะทิ้งไม่ไม่
นี่
อืม
ก็จะอยู่กับ
ไม่แล้ว
ครับ
อาจารย์โลกตลอดเพราะ
ก็ได้
อ๋อ
ว่า ป้ากับลุงอ่ะ
ที่ได้งี้ก็ได้เพราะอาจารย์นะดิ
ป้ากับลุงอ่ะถ้าไม่ได้อาจารย์โรจน์นะ
เสร็จเลย
ครับ
บอกตรงๆนะ
ไม่รู้จะไปทางไหนเลยนั่นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยอนะไม่ได้เสริมไม่ได้เติมแต่งถ้าไม่ได้อาจารย์นะทุเรียน
ครับ
เสร็จ
ป้า
อืมไม่ได้
ไม่รู้จะไปยังไงเพราะว่า
อืม
มันเป็นโรคแทบทุกต้นก็ว่าได้ในหนึ่งร้อยต้นเป็นจริง
อ๋อ โอ้โห เป็นโรคหมดเลยเหรอครับ
เป็นโรคแทบทุกต้น
อืม เนี่ยมันมันขยันจะหนาวตามจริงเนี่ยพอได้ยาอาจารย์มาแล้วดีเลย
พอได้ ยาอาจารย์เนี่ย ฟื้น
อืม
นะนี่เนี่ยตามง่ามเนี่ยมันมันมันจะเป็นน้ำไหลเมื่อก่อนนะเมื่อก่อน
แห้งหมดเลย ตามงามๆก็มี
อ๋อปกติ
เมื่อก่อนใช่
ทำงานจะ
ปกติอ่ะ
มันจะเป็นน้ำไหลแต่พอใช้ยาอาจารย์โรดแล้วก็ทุกอย่างแห้งหมดเลยเออ
มัน มันแห้งมันเลย
อืม
แห้งหมดเลย
แล้วแล้วต้นก็โตขึ้นโตขึ้นเมื่อก่อนต้นติดเดียวเองเนี่ย
ต้นก็
อืมแต่ตอนนี้โต
เริ่มโต
เนี่ยเห็นไหมใช่มันมันโตมากมันมันมันโอเคกว่ากว่าเดิมเยอะ
ขึ้นแล้วครับ อืม
ซึ่งเมื่อเมื่อก่อนน่ะ ตามตามกิ่งนะ
นี่มีแต่
แทบทุกต้นบอกตรงๆมันจะเป็นน้ำอาจารย์
ทุกต้นนี้
ครับ
มันจะเป็นน้ำแบบเยิ้มๆมาตามกิ่ง แล้วทีนี้ก็คุยกันนะจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีอ่า
อืม
ถามถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาก็บอก ต้นนั้นต้นนี้ต้นนั้นอ่ะเราก็ฉีดแล้วมันก็ไม่ได้ผล ทีนี้พอมาเจออาจารย์อ้าวลองฉีดดูแห้ง
แห้งเลยฮะ
มันมันจากที่มันเยิ้มๆเดินดูได้เลยต้นตอนนี้ไม่มีเยิ้ม
ไม่มีอ่ะ
อืม
ไม่มีจ้ะการันตีได้เลยทุกต้นแห้งหมดอ่ะ
ครับ
ตามกิ่งตรงเนี้ยนะตามง่ามแบบนี้
ตามงาม
อ๋อเคยเป็นแผลแล้วมันแลเยิ้มๆใช่ไหมครับ
อ่าแล้วนี่ไม่มีแล้ว
ใช่เป็นเนี่ยเยิ้มๆเนี่ยทั้งนั้นแหละเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแต่นี่ไม่มีแล้ว
อืม
หมดแล้วจ้ะ อาการเอ่อ เป็นน้ำไหลเยิ้มตามง่ามกิ่งแล้วตาเนาะแบบนี้เนาะ ไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มี
อ๋อคือต้นแข็งแรงขึ้นหมดเลยใช่ไหมครับ
ทุก ใช่ต้นแข็งแรงขึ้นไม่มีเลย
อ่าแข็งแรงขึ้นมาก
อืม
ไม่มีแม้แต่ต้นเดียวจ้ะ ก็ขั้นแรกเลยใจก่อน <laughs> ใจใจเราว่าเออ
ครับ
เราจะเลือกเดิน แบบไหนเออ
ครับผม
แล้วก็ดูอ้างอิงจากสวนอื่นๆว่า สวนอื่นๆเขาทำกันยังไงแบบ แบบไหนแต่ถ้าเกิดว่าถ้าทำตามอาจารย์โรจน์แนะนำคือ อินทรีย์วัสดุอย่างพวกพวกใบพวกเนี้ยอาจจะพูดผิดไปไม่ว่ากันเนาะ
ครับไม่เป็นไร
ก็คือว่า ใบไม่ว่าจะเป็นกิ่งที่เรา
ไม่มีเลย
ตกแต่งอะไรพวกเนี้ยให้เราเอาไว้ในโคนเราไม่ต้องเอาออกนอกโคน
ครับ อืม
แล้วมันจะทำให้ เก็บปุ๋ยได้แล้วรากเวลาออกมาหากินเขาก็ไม่เจอแสงแดด
ครับ
พอไม่เจอแสงแดดเขาก็หากินได้ง่ายแล้วดินก็ทำให้ดินร่วนซุยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันอยู่ที่ใจเราก่อนถ้าเราเปิดใจที่จะทำตรงนี้ โอเคประสบความสำเร็จอย่างที่ป้าเป็นอยู่ตอนนี้ใช่
อืม
ป้าป้าเพิ่งเพิ่งเจอป้าก็ได้ขนาดนี้ป้าก็ภูมิใจป้าคิดว่า
อืม
ถ้าของเขาไม่ดีจริงอ่ะเขาก็คงไม่กล้าที่จะมาแนะนำคนนู้นคนนี้คนนั้นเออแล้วเขาแนะนำมาเนี่ยก็มีแต่สิ่งดีๆหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยใส่น้อยๆแล้วก็ใส่บ่อยๆเออทุกสิบวันทุกสิบห้าวันแล้วแต่ของสวนนั้นๆแต่ของป้าเลือกทุกสิบวันจ้ะ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ป้าจะไม่ค่อยเน้นเคมีนะป้าจะเน้นพวก
อืม
อินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมีซะมากกว่าเพราะว่าพื้นดินของป้ามันไม่เหมือนคนอื่นเขาเราต้องดูดินของของของเรา
อืม อ๋อ
ของเราครับ
โอเค
เปิดเปิดใจที่จะทำตรงนี้
ครับ
แล้วผลลัพธ์มันก็จะได้มามาเอง
ครับ
อืม
ถ้าป้าไม่เปิดใจไม่แน่นะทุเรียนที่สวนป้าอาจจะไปหมดแล้วก็ได้
อืม
<laughs>
ครับ
คงต้องมาปลูกยางแทนแล้วแหละ
อ๋อ
อืม
แต่ตอนนี้ป้าไม่เอาแล้วป้าเดินตามทางอาจารย์โรจน์
ครับ
ที่แนะนำมาทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยได้แบบนี้แล้วทำให้ป้าน่ะ
ครับ
ชีวิตป้าก็ดีขึ้นนะ
ครับ
ใช่ชีวิตป้าก็ดีขึ้นคือ เอ่อเงินที่ลงทุนเราก็มาเก็บไว้ลงทุนปีนี้
อ๋อ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครเขา
ครับแต่ก่อนต้องแบบโอซื้อซื้อยามาฉีดถังหนึ่งนี่ก็ หนักเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือว่าคือหนึ่งอาจารย์โรจน์พาลดต้นทุนอ่าคือว่าลงทุนน้อยแล้วก็ผลที่ได้รับก็คือมันดีอย่างที่อาจารย์เคยพูดบ่อยๆว่าถ้าปีนี้ทุเรียนราคาดีเราก็โชคดีไปแต่ถ้าเกิดว่าทุเรียนราคาตกเราก็อยู่ได้
ครับ อ่าครับ
เพราะว่าเราลงทุนตามที่อาจารย์แนะนำมาซึ่งมันดีมาก ถึงบอกว่าอยู่ที่ใจก่อน เรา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 กล้าที่จะรับตรงนี้เราลองทำดูไม่ได้เสียหายอาจารย์ไม่ได้ซื้อได้หานี่เออ
อืม
อย่างกิ่งไม้พวกเนี้ยเราไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย
อืม
ตัดแต่งกิ่งทุเรียนก็โยนลงมาเนี่ยใบเนี่ยเราก็ไม่ต้องซื้อเราไม่เราไม่ต้องเหนื่อยด้วย
ครับ
ไม่ต้องมาเหนื่อย ใช้แรงแบบกวาดเอาเอ่อมันเหนื่อยใช้คาดเอา
เอาออกฮะ
ใช่เอาออกมันไม่ต้องเหนื่อยเราก็ให้เขาร่วงเขาอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวเขาก็ย่อยย่อยสลายเองเพราะตามธรรมชาติของใบไม้ก็เป็นปุ๋ยอยู่แล้วจ้ะ
อืม ครับ
เนี่ยป้านวล
อืม
ตรงนี้แหละที่ว่า อยู่ที่ที่ใจใจป้านวลยอมยอมรับตรงนี้แล้วป้านวลก็ได้เห็นผล
อ่าท่านใดที่แบบประสบปัญหาแบบคล้ายๆกันเผื่อโทรมาสอบถามป้านวลเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ จ้ะ
เออ
เอาเอาเลยไหมคะเบอร์
ครับเดี๋ยวขอ
เอาป้านวลจำเบอร์ได้ใช่ไหมฮะลองลองบอกเพื่อนๆเราก็ได้ครับ
จำได้ค่ะ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าสี่สองแปดสองเจ็ดเจ็ด
ครับ
ขอทวนอีกรอบนะคะ
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าสี่สองแปดสองเจ็ดเจ็ด
ครับหรือหรือว่าท่านใดนะครับจะมาดูที่แปลงเนาะตรงนี้ที่ที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับป้านวล
ลุงลุงลุง ค่ะ ได้ได้จ้ะ อยู่อำเภอเขาชะเมา ตำบลห้วยทับมอน เอ่อบ้านศิลมัน
บ้านศิลมัน
บา บันค่ายซอยบันค่าย
หมู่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 สี่ซอยบ้านค่าย
อ๋อซอยบ้านค่าย
จ้ะ
ครับ
อืม